สวัสดีครับคุณผู้ชม มันๆวันเสาร์นะครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็กลับมาพบกับ war robots กันอีกครั้งครับนำทีมโดย Inquistor นะครับ ช่วงนี้ก็จะต้องเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะผลิตจิ๊กซอว์นะครับ เพิ่งได้มาเล่นนะครับ ก็ต้องดันนักบินต่อไปนะครับ ตอนนี้ ด่าน Ground Zero ครับ ชุดสีนะครับ skin สีกบคิโรโรตัวเนี้ย มันก็ซื้อนะครับ เอาทองซื้อมานะครับ แต่ว่าไม่ได้มีค่าความต้านทานเพิ่มขึ้นมาอะไรนะครับ แค่ความสวยงามเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็จัดปืนลูกซองครับ เต็มระบบทั้งปืนหนักและก็ปืนขนาดกลางนะครับ ตามที่นักบินนะครับที่เพิ่มพลังให้กับถ้าเราใส่ปืนลูกซองนะครับ แล้วก็โดรนนะครับตัวนี้ถอดมาจากคุณโอโชโกชินะครับ เอามาใช้กับ Inquistor นะครับ น่าจะมีประโยชน์ครับ นี่หลบก่อนด้วยการหายตัวนะครับ แล้วก็อัดไปใกล้ๆทั้งปืนแล้วก็โดรนครับ ช่วยกันยิง เรียบร้อยคิวโหยอดเลย นี่ขนาดนักบินเลเวลหนึ่งนะครับ คิดดูว่าถ้าอัพ skill เต็มขั้นเนี่ย จะโหดขนาดไหนครับ แต่ว่ามันจะเดินช้าเนี่ยนะครับหุ่นยุคเก่าก็ต้องหาเหลี่ยมให้ดีนะครับ มันจะไม่ว่องไวเหมือนหุ่นรุ่นใหม่ๆครับแหมแค่ต้นเกมตอนนี้ก็ เพื่อนในทีมก็กดแทบจะมิดแล้วครับ ตอนนี้เสานี่สี่เสาแล้ว เอาตัวนี้แหละใกล้ๆบ้านฝั่งแดงเลย จัดไป double kill แม่เป็นการจู่โจมแบบรุ่นเก่านะครับ กระโดดหายตัวก็ยิงเข้าไป triple kill ไปแล้วโอ้ยโอ้ยงูบิน โอพิออน นี่นะครับหนีไม่ทันนะครับ โมดูลหมดพอดี เออโอ้เรียบร้อยแม่หมดเวลา แบบว่าบางเกมก็ชนะแบบว่างงๆครับ เร็วมากเพื่อนในทีมก็โหดจริงๆ อีกสักเกมนะครับวันนี้ ก็ลงเป็นตัวแรกเลยนะครับ นี่ ก็มีหุ่นนะครับที่ผมผลิตจิ๊กซอว์เนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่ามีมานานหลายปีแล้วแต่ไม่เคยหยิบมาใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวว่าจะลองมาใช้ดูนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใน skin สีเดียวกับ ตัวนี้เลยนะครับ สีเขียวเหมือนกันเลย เดี๋ยวรอจังหวะดีๆนะครับ เราก็จู่โจม แหมหลบดีซะด้วยตัวนี้ หลบมิดจ้ะ โอ้ ไอตัวปล่อย missile นี่เอง เฮ้ย เกือบเกือบ อ้าว สกายรอดมาพอดี สวยแล้ว สวยแล้ว โดนลุม <laughs> เรียบร้อย ไม่ missile ของผมก็มีนะครับตอนนี้ปืนเฮอริเคน แต่ว่ากำลัง ไล่อัพไปนะครับ ยังไม่ได้จริงจังมากนะครับ ก็มีหุ่นคูลี่นะครับ กลับมาใช้งานอีกครั้งนะครับ รู้สึกว่ามันจะเริ่มเข้ามือ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คูลี่นี่มีเลือดทิพย์นะครับ มีเลือดทิพย์แล้วก็ปืนป้อมปืนเนี่ย ก็สามารถที่จะล็อกขาศัตรูได้ด้วยนะครับ แหมเสียดายตอนนั้น ได้มาหลายตัวนะครับ ขายไปหมดเลยเหลือตัวเดียวเอง นึกเสียดายเหมือนกัน จากกิจกรรมเปิดการ์ดฟรีนะครับ ช่วงนี้ก็ได้หุ่นโอพิออนมาหลายตัวนะครับ หุ่นงูบิน ขายทำกำไรได้หมดแล้วครับ อันนี้ เก็บไว้ตัวเดียวเหมือนกัน โอ้ เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่เพื่อนในทีมเนี่ย เรียกว่าบุกหนักเลยนะครับ กดไปสี่เสาตั้งแต่ต้นเกม แต่ไม่รู้จะชิวหรือเปล่าครับ เกมนี้ดูกันครับ ว้าวว้าว ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะอัพประมาณ เลเวลที่หนึ่ง เอ็ม เค สอง นะครับ เพราะว่าหุ่นปืนมันมันอัปเดต อย่างต่อเนื่องครับ มาแบบไม่ให้เหงาเลยครับ ตัวไหนที่ชอบจริงๆก็จะอัพดันขึ้นสูงๆครับ โอ้ ได้คิวแล้ว ว้าว assist อ้าว เจอคูรี่เหมือนกัน ปะทะกัน อ้าว เรียบร้อยเลย เกมพลิกแล้วครับ ตอนนี้ฝั่งแดงนี่กดมาสี่เสา เอาคืน เอาไงดี เอาละ เราจะต้องมาวัดกันที่ไททันนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ โล่ม่วงครับของโอพิออนนะครับ บางทีมันก็สร้างความ สร้างความขัดใจให้กับเราเหมือนกันครับ เพราะว่าเราไม่มี เอ่อ โมดูลที่จะ ยิงทะลุโล่ได้นะครับ บางทีเนี่ย แล้วก็เนี่ย โดนลมอีก แหม แน่ อึดด้วยนะตอนนี้ เอาละ เอาละ มาใหญ่แล้ว โอ้ หุ่นลิงตัวนี้อึดน่าดูครับ ยิงไม่ตายนะ นั่น มากันสามตัวเลย มีแต่คนรักครับ โห ตอนนี้ เอ้ย เกือบ ชนะอุดหวิดนะครับ โห อีกนิดเดียวครับ ร่างแตกสลายแน่นอน แม่ โอ้ ได้ที่สองนะครับเนี่ยเกมนี้ โอ้ ดูอันดับหนึ่งครับ มาดูอันดับหนึ่งของฝั่งแดงนะครับ ทำไมเก่งขนาดนี้ อยู่ อยู่ลีก เอ่อ Master ด้วยนะครับ Master หนึ่ง ถ้วยมาถึง ห้าพัน นะครับ โอ้โห แต่ว่า ชนะ มา สองหมื่นหกพัน เกมแล้วนะครับ โอ้โห หุ่นนี่เหลืองหมดเลย เอ็ม เค สาม อย่างโหด แต่ทำไมถึงลงไปถ้วย Master ได้นะครับเนี่ย งงมากเลย จะต้องลดลีกขนาดไหนทีเดียว แหมขอให้ทีมงานนะครับ ช่วยดันขึ้นมาหน่อยนะครับ เก่งขนาดนี้มันต้อง ถ้วยเจ็ดแปดพันเก้าพันนะครับ ครับก็วันนี้ครับมันๆนะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ